กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับแอดมินพยากรณ์อากาศฝนฟ้าวาตภัย โดยนะครับแอดมินจะพามาตรวจสอบ ในด้านของเรดาร์สถานีตรวจอากาศเรดาร์สิงห์พระ 23 พฤศจิกายน 12:30 น.ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมบริเวณอำเภอพนม อำเภอคีรีรัตน์นิคม อำเภอดอนสัก อำเภอบ้านนาสาร อำเภอนาเดิม อำเภอเมืองสุราษฎร์ อำเภอพุนพิน อำเภอเคียนซา อำเภอพระแสง อำเภอชัยบุรี อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอขนอม อำเภอสิชล อำเภอท่าศาลา อำเภอเมืองนครศรี อำเภอพิปูน อำเภอฉวาง อำเภอถ้ำพรรณรา อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอลานสกา อำเภอพระพรหม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเขาพนม อำเภอปลายพญา อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี อำเภอยะหริ่ง อำเภอยะรัง อำเภอมายอ อำเภอปะนาเระ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอยี่งอ อำเภอระแงะ อำเภอจะนะ อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอสุไหงปาดี อำเภอสุไหงโกรก อำเภอแว้ง อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส รวมถึงในทะเลอ่าวไทย ในทะเลอันดามัน และบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซีย มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และพื้นที่ของการตกเพิ่มขึ้น รวมถึงตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมบริเวณอำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอนพิตำ อำเภอเชียรใหญ่ อำเภอหัวไทร อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอมะนัง อำเภอควนกาหลง อำเภอควนโดน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา อำเภอกาบัง อำเภอยะหา อำเภอธารโต อำเภอเบตง จังหวัดยะลา รวมถึงในทะเลอ่าวไทย และทะเลอันดามัน รวมถึงบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซีย มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และเพิ่มพื้นที่ของการตกขึ้นนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสาร อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีลมกระโชกแรงกันไหม หรือบริเวณภาคใต้ เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักกันไหม บริเวณพื้นที่ไหนมีฝน บริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศร้อน บริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศเย็น ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ